โทรศัพท์เพิ่นตายได้แม่จอนแม่จอนฮู้แล้วบ่
โดย ไม่ฮู้ได้
ยังบ่ฮู้ซ้ำ
โดย
โอ้ก็หาฮู้นี่แหละเนาะ
โดยเฮาก็ฮู้ดิ
อืม
รถรถแต่ก็แม่โทรไปแล้วติดตัวมันเป็นหยังเด้ว่าโทรศัพท์มันตายบ่วะ
โอ้ โอ้แม่จอนโทรไปอยู่เนาะแต่โทรบ่ติด
โดย
อืมโดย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  โทรไปหาก็บ่ติดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโทรศัพท์น้องเพิ่น มีปัญหานั่นแหละตายอย่างนี้แหละก็ตายบ่กันยังว่าก็แก๊กก็แก๊ก สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับช่องพ่อน้องปาล์ม Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้กับมาอยู่ที่บ้านโนนยาง เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาหาทางบ้านแม่จอนคือเงียบแท้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางพ่อน้องปาล์มเลยมามื้อนี้ก็ได้คือเงียบแท้เนาะ หรือว่าเป็นจังใดพี่น้องเนาะมีแขกคนเข้ามาหาหลายบ่มื้อนี้ตามแม่จอนลองเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ ทางพ่อน้องปาล์มก็ได้เดินทางเข้ามามื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆนี่แหละพี่น้องเลยเนาะหรือว่าจังใดก็สิไปสอบถามแล้วก็ไปโอ้ลมนำกันกับแม่จอนพี่น้องเลยเนาะบ่อยากซาเสียเวลามื้อนี้ก็ได้ แม่จอน มาแต่ใส่บาตรทำบุญบ่มื้อนี้เป็นวันพระบ่หรือว่าวันหยังนี่พี่น้องก็สิถามแม่จอนเนาะ เพราะว่าทางพ่อน้องปาล์มก็บ่ฮู้พี่น้องเลยเนาะไป ไปโอ้ไปลมไปถามนำกันเลยกับแม่จอนพี่น้องกันเนาะบ่อยากซาเสียเวลาโดยพ่อแม่พี่น้องไป ป้าผู้ ทางแม่จอนสบายด
สวัสีดีบอย
แม่จอน โอ้ มื้อนี้คือได้เสื้องามแท้แม่จอน
<laughs>
จะไปเก็บมาใช้
เชื่อในถือในเฮือนนี่แหล้ว
อ๋อ เสื้อจะซื้อบ่
โดยเชื่อเขาให้
อ๋อ เขาให้ อืม เนี่ยไหนไปใส่บาตรมาบ่มื้อนี้
โดยคน
วันพระบ่
โดย
อ๋อ
คนหลายเลยมีคนดัง
มีบ่มีเฮาว่านั่งมื้อนี้วันพระใหญ่บ่เป็นเขาเอิ้นวันหยังแม่จอน วัน วันศีลใหญ่บ่หรือว่าอย่างนั้น
โดยชิ้นใหญ่แล้ว
เขาเอิ้นเข้าพรรษาหรือออกพรรษา
โดยเอาชาละ
ออกบ่เลยเข้า
เข้าแล้ว
เข้าในนี้ออกตัว
<laughs>
แม่จอด มาได้ใช้บาทเนาะมันจะนั่น
โดยมาใส่บาตร
ใส่บาตรทำบุญทางแม่จอนได้ได้แขกคนบ่ได้มาหาบ่คุมื้อนี่
บ่บ่ได้มาใด
โอ้จากมื้อได้เพิ่นบ่ได้มานี่แม่จอน
มีแต่มีแต่มาอยู่เด่นละวานนี่กับจู่ชัย
โอ้เมื่อวานนี่เพิ่นมาอยู่
มาอยู่
อ๋อ
เขาว่าเวียงน่ะบ่เห็น
บ่เห็นเลย
โดยจะเพิ่น
มื้อนี้ได้จะมีคนมาบ่
วันนี้บ่มี
บ่มีเลย
แต่เขาไปทางอื่นมาจัก
โอ้บ่ฮู้คือกันเนาะทางหมอจอยมามื้อนี้ก็มาคนเดียวซั่น บ่ยันผีหลอกบ่บ่จอยมานี่เห็นไหนบาด
<laughs>
แม่จอนบ่จอยยันผีหลอกเด้บาด
แน่นอนนี่
โอ้ย นอนเลยเพื่อนก็ยังบ่แล้วก็สิไปให้นอน
<laughs>
เนาะ มา คุยเรื่องแม่จอนพี่น้องไอ้ป้าโตได้เพื่อนงามเลย แล้วหมดแต่พ่อแม่จอนหน้าต่างหน้าเตง
ยัง นึงชาทีได้นึงกับ
อ๋อยังสิทาสีอีกบ่
โดย
อ๋อทาทาสีปูกระเบื้องแน่
บุกระเบื้องแน่
มื้อใดช่างสิมาบัดนี้
เฮาก็นำมาฮู้
ยังบ่ฮู้เลยอ๋อ
โดย
ทางแม่จอนเพิ่นก็บ่ฮู้ได้พี่น้องเลยเนาะ ในรายทางน้องแดงบ่ได้โทรมาหาบ่ของมื้อนี่
บ่
อ๋อ เพิ่นก็บ่ได้โทรเจ้าก็คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอดอยู่
ยอดอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ มื้อนี้บ่จิ พอน้องปาล์มก็ไปหาน้องแดงคือกันน้องแดงบอกว่าคิดฮอดแม่จอนพาว่า โทรศัพท์เพิ่นตายได้แม่จอนแม่จอนฮู้แล้วบ่
โดย ไม่ฮู้ได้
ยังบ่ฮู้ซ้ำ
โดย
โอ้ก็หาฮู้นี่แหละเนาะ
โดยเฮาก็ฮู้ดิ
อืม
รถรถแต่ก็แม่โทรไปแล้วติดตัวมันเป็นหยังเด้ว่าโทรศัพท์มันตายบ่วะ
โอ้ โอ้แม่จอนโทรไปอยู่เนาะแต่โทรบ่ติด
โดย
อืมโดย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  โทรไปหาก็บ่ติดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโทรศัพท์น้องเพิ่น มีปัญหานั่นแหละตายอย่างนี้แหละก็ตายบ่กันยังว่าก็แก๊กก็แก๊กได้อยู่น้อยหนึงแต่ว่าโทรบ่ได้แล้วแม่จอน
โดย
จักมันเป็นหยัง พอน้องปลาไปเบิ่งแล้วว่าเออเป็นจังซั่นจังซี่ก็ บ่ฮู้ว่ามันนอกกันนะคือว่าแหละมันก็ใช้ดนแล้วเนาะ
มันแนวมันลิ้นลายนะ
แม่น
ลิ้นก็แก๊กก็แก๊กอยู่
แม่น นินได้มันก็
มันแนวมันลิ้นลายมันเวลามันฮ้อนน่ะเพิ่นบ่ได้ว่างไอ้แดง
อืมน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าโทรศัพท์ก็ ตั้งแต่ดนแล้วว่าโทรศัพท์เพิ่นนี่
โดย
ฮอดแล้วบ่สามปี
แม่นแล้ววะ
ประมาณนั้นเนาะ
โดย
ตั้งแต่พอเพิ่นยังพุ่นละว่าโทรศัพท์เพิ่น
เออพอเพิ่นนั่ง
อ๋อถือว่าดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ใช้ดน เติบแล้วมันก็มันนี่แหละเฮาลิ้นเนี่ยโทรศัพท์มันก็อันนั้นแน่มันก็ตามธรรมชาติ มันก็ตามอายุมันคือกัน
โดย
โทรศัพท์ก็ได้เฮาลิ้นนั่นแน่ อันนั้นแน่ลิ้นหัดลิ้นนี่มันหลายอย่างมันก็เพกระพังไปนำมันก็ดนเลยแหละแม่จอนเลย
โดย
คือว่านั่นแหละทั้ง โทรศัพท์น้องเพิ่นก็
เขาถามบ่เวียงมือน่ะเพิ่นมือเพิ่นมาติมิด เขาว่าไปถามเพิ่นว่าขึ้นขึ้นแล้วเฮ็ดเห็นขึ้นแล้วสิขึ้นเลยบ่บ่เวียงว่า เวียงว่าเนี่ยเขาขึ้นแล้วผมว่า
เดือนสิบสองพู้นแล้ว
เดือนสิบสองผัว
เดือนหนึ่งเดือนสิบสองเดือนหนึ่งพู้นแล้ว
เลย
ให้แม่จอนเกี่ยวเขาแล้วได้ข้าวหลายพู้นแล้วยังกินข้าวเฮือนแม่จอน
เลยก็หาเงินหาคำขึ้นเฮือนแหละ
อืมถ้าแม่จอน ขึ้นตอนนี้เข้าแม่จอนก็หมดเหล้าเลยแล้ว
<laughs>
ถ้าเข้าแล้วพู้นแล้วแม่จอนทางมันแห้งมันหยังพู้นแหละ
เลยมันแห้งเบิด
แม่นมันยังสิง่ายแน่ ทางแห้งทางหยังมันก็สิเฮ็ดหยังก็สบาย นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มีแต่มีแต่อัดไว้มีแต่กวด
แม่นทาสีทาหยังอะไรก็อ่านว่า
ว่าเช้าชื่อ วันก็กวดได้ค่ะ กวดเบิดเช้านี่
อื
เช้านี่ที่นี่ไปกวดดอกในช่างนอนได้นี่
ม
มีแต่เครื่องช่างนั่นก็นอนนี่ไปกวดกวดแต่ห้องนี่ห้องหนึ่ง
อืม โดยโดย
แต่เช้านอกแล้วคนแต่คาเตียง
โดยโดยกวดไว้ตัวใดบอลเพิ่นบ่อยู่เฮาก็กวดไว้มันก็เป็นไปนำเนาะ
โดย
มันก็ทำความสะอาดมันก็ดีแหละแม่จอน
โดย
เรือนเฮาเองทำความสะอาด
เขาก็เขาก็ชูเกิดชูชายนอกนี่เขาไปเขาในแล้วชูชายนอกไปพูด
แม่น
กับข้างนะจ้า
แม่นแม่นเฮ็ดไว้ตัวใดมัน ที่มันสะอาดงามตาเฮานั่นแหละ
โดย
เฮาก็เฮ็ดเอานั่นแหละเพราะว่าของของเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ดเอา ให้มันสะอาดแล้วก็เบิ่งแขกคนมาก็เออ คือเฮือนแม่จอนนี่คืองามแท้อย่างซั่นคนก็ รักษาความสะอาดได้เขาก็อยากเบิ่ง
โดย
เขาก็อยากมาหาแม่จอนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแขกคนก็ได้ ทั้งมีเฮือนงามแล้วก็สะอาดอีกแขกคนเข้ามาก็โอ้ เราเฮ็ดเฮือนสะอาดได้อย่างฉันอย่างสิเขาก็ย่องเจ้าและบาน
โดย
เนาะแม่จอน อืม
ทีนี้ก็ตั้งแห้งเลยจะเจ็ดดึงดึงดึงมาได้
แห้งนะ ดึงไปชังเดี๋ยวช่างเพิ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดเองแล้ว
มันก็ดึงเองเนาะ
แม่น ป้านนี้แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นก็จัดการ
มาผมก็จัดการได้เพิ่น
แม่น อืมเพิ่นได้เทกันปอกกันเปื้อนไว้แล้วพี่น้องไอ้ท้องบ้านแม่จอน นี่แหละ เรือนแม่จอน เนาะ เออ สุดยอด ในเรือนงาม หลังใหญ่แม่จอนมุนในชามเถื่อกับบ่ทะลุ
โดย
อืม สำสิอยู่บาดนี้เนาะแม่จอน
นั่นช้านั่นหีหาลูกกุนหาลูกกงให้ ให้ฉันฉันอยู่เฮือนที่ไหน
ลูกกงเฮ็ดหยังลูกกงนะ
ว่านั่นจีหา ลุงกงนี่แล้วมาขึ้นเฮือนนี่แล้ว
โอ้
เพิ่น
หากับผู้แลน้ำแรงผู้แลยังไปหาครับ
โดยโดยแรกก็หาเพิ่น
แม่น มาขึ้นเฮือนขึ้นซานกับผู้แล
มาขึ้นเฮือนว่าฉันเข้าจุจุพี่วะ
อืม
ให้พ่อไปหา
น้อยน้อยน้อยผู้แล
ใส่บาตรเลย
แม่น ผู้แลเดือนโอ้อีกหลายเดือน เพื่อสิได้เกี่ยวเขา
ลูกบอยกับมาลูกบอยกะให้บอกไปเลยแล้วสอบกู
แม่น แม่น โอ้ แม่จอนได้เฮือนงามพี่น้องเอ้ยก็สิได้ขึ้นเฮือนแล้วเขาพุ่นแหละเพิ่นสิได้ขึ้นก็เกี่ยวเขาแล้วพุ่นแหละเนาะแม่จอนเนาะคิดว่า
โดยเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาขึ้นแล้ว
ก็ออกแล้วบ่เขานะ
ยังเขาหักกะหักก็ออก
หาก็ออกบ่ได้ใช้
โดยหักกับมาน
โอ้
ตัวช่างลุมมันออกแล้ว
โอ้ เขาออกแล้วเขาบ้านแม่จอน
โดยข้างต่อก็แว่นมันออกอะไร
โอ้
แม่แล้วที่ไรไรได้
ยิงแขวมันเลย
โดย
บ่ธรรมดาพี่น้อง เขาแม่จอนก็ออกแล้ว เป็นหมากออกหลับผลชำเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อย่าแต่ผลตกใช่มันเน่าเท่านั้น
เดี๋ยวนี่เอาเข้าเฮือนนี่แล้ว
บอกแล้วตอนมันออกมันยังบ่แก่นี่ตี้ผลทำวันนี้ว้าว ทำเรื่อยๆมันก็เกสรมันก็ร่วงหมดแล้ว
โดย
เนาะยันแต่แบบนั้นน่ะแล้ว
ตั้งแต่ฝนตก
แม่นยันแต่ฝนตกใช่นะ
หรือเราเกี่ยวข้าวนาเองก็เกี่ยวข้าวนาไม่วัดนี่หรือว่า
อื ม
หาเงินได้หาเงินไว้
อืม หาเงินหาคำเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
อืม นี่แหละพี่น้องไอ้ทางแม่จอนเพิ่นก็ได้ กันนี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้ได้เฮือนงามนะสบายใจจังเลยแม่จอนได้เฮือนงามนะเสียผัวบ่บัดนี้
บ่บ่เอาอีก
บ่เด้ บ่เอาอีก
โดย
อ๋ออยู่กับลูกนี่เลยเนาะ
โดยอยู่กับลูก
อืมคิดว่าสิเอาผัวดอกบ่แม่น คันเอาบอกได้สิติดต่อให้นี่
บ่บ่อยากได้
บ่อยากได้
โดย
บ่หยอกแม่จอนซื่อๆพี่น้อง เอฟ ซี อย่าพาเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าลิ้นว่าหัวหยอกแม่จอนซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย บ่หยอกว่าหัวน้ำลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้า ถ้า YouTube บ่มาในแม่จอนก็เงียบ
เงียบ
บ่มีคนปากแม่นบ่มีคนปากคนเว้านำเนาะ
นอนเว้น โดย
แต่เก่ากันยังว่ามีคนปากคนเว้าว่าปากเว้านำแม่จอน เมื่อวานเนี่ยที่แรกว่าสิ แล่นเข้ามาจะได้แม่จอนเลย สมมุติจะไปอยู่ตลาดว่าสิไปซื้อปลา ไว้ใส่บาตรก็บ่มีปลา <laughs> เลยบ่ได้ฮอดปลาฮอดปูไปซั่ง
โดย
มาสิซื้อก็ซื้อผลไม้ไปใส่บาตรซำนั้น
โดยเมื่อเขาเอาเลี้ยงมา ดอกไม้ไม้แน่แล้วก็ บุญแล้วก็ ทั้ง คนชื่อมาเขาฝากเงินมาเลี้ยงแล้ว
อืม
ก็ มาแน่ มีโอ้มีรายจ้าง
เหนื่อย โอ้ย มีหลายอย่าง
ใส่บาตรน้ำมันเช่าอันเด้ก็เบิดเลย
โอ
นั่นห่อ้นั่นห่อนี่
อืมใครยี่ดอกว่ามีคนผากให้อยู่ ทางหมอจอยเนี่ยบ่มีคนแบบ อันนั้นได้แม่จอนเลย มีแต่ซื้อเองหาเงินซื้อเองนี่แหล้ว บ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีผู้ใหญ่
โดย
เข้าแต่บ่จอยบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าอยากให้บ่จอยเฮ็ดบุญให้ เพิ่นเฮ็ดบุญแบบว่าอันนั้นนะเพิ่นบ่มีผู้ใหญ่ก็ได้บ่ได้อันนั้น ก็เลยได้เฮ็ดชำเฮาสิเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่แหละ เนาะแม่จอน
โดย
ก็จำเฮ็ดชำใดเฮาก็เอาชำนั้นคือว่าแหละ เฮ็ดน้อยก็บุญเฮ็ดหลายก็บุญคือเก่านั่นแหละเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
แม่น หา เอฟ ซี ก็บ่มีคนเบิ่งช่องบ่จอยช่วงนี้บ่มีคนเบิ่งเลยแม่จอยช่องพ่อน้องปาล์มก็บ่มีคนเบิ่งคือกัน
โดย
จัก เอฟ ซี หายไปไส ลงคลิปไปก็สมอยสมอยบ่มีคนบ่เห็น
โดย
บ่ฮู้ว่า
มีไหวมีกี่มีกี่จีเฮามีกี่จีเฮานี่แล้วผากมาให้
อืม
เพิ่นเป็นห่วงว่ากินฮอดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นกินฮอด
อื ม
กินฮอด
แม่
จอนจังๆเพราะว่า
อ๋อ
มีเพิ่นกินฮอดแล้ว
อืมคิดว่าแม่จอนเนาะ
โดย
อืมทาง เอฟ ซี แม่จอนนี่ก็ได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตแม่จอนมาอยู่นี่ก็ คิด ดีใจนะแม่จอนที่ว่ามีเฮือนงาม แล้วก็มีบอนอยู่บอนเช่าแล้วเป็นของตัวเองเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
แม่น ก็ถือว่าดีใจนำลาว ที่ว่ามีเฮือนงามเป็นของตัวเองบ่ได้คิดบ่ได้พัน ก็เลยบ่ได้วาดพันว่าสิได้ซำนี้เนาะแม่จอน
โดย
ก็ถือว่า บุญวาสนาแม่จอน ก็ถือว่าหลายพี่น้องเนาะได้เฮือนได้ชานเป็นของตัวเอง ให้ลูกให้เต้าไว้อยู่เนาะแม่จอนเนาะอยู่กับลูกกับเต้า
โดย
ในครอบครัว ที่อบอุ่น แล้วก็ ต่อไปเฮาก็หาอยู่หากินต่อเนาะแม่จอนเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เฮาส่ำนี้
โดย
เฮาก็หากินหาอยู่ต่อแบบว่าสบาย หากินแบบว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเฮาได้ซำใดเฮาก็ กินซำนั้นเนาะ
โดย
เฮือนสาเฮาก็บ่ได้คิดหยังมากมายเพราะว่าเฮาก็หาพอได้ ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนเล็กๆน้อยๆเพราะนั้นก็แม่จอนก็ต้องขยันเอาเฮ็ดเอา
โดย
วันข้างหน้าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเฮือนชานไปทำนี้เลยเด้ต่อไปเฮาก็ต้องเฮ็ดเฮาเอง
นี่เขายังสั่งให้กวดกวดเปิดนี่ทางนายคงไปกวดได้มีแต่เสื้อผ้าสร้างเขาไปกวดบ่ค่อยบ่กล้าแต่ห้องคือกันกับเพิ่นก็ยังบ่กล้ากวดไอ้
อืม อืม อืมนั่นแหละถ้าเพิ่นพูดแหละเพิ่นแล้วพูดแหละยังกวดหมดเจ็บพูดแหละ
บ่ค่อยกวดแค่นี้เด้มัน
อืม
นั่นมันดึงใช่กวดออกเบิดเขาก็บ่กล้า
เลยดอน นั่นแหละก็ต้องสู้ต่อไปแม่จอนนะ
ก็ที่มีแต่อันนี้ออกออกเบิดแค่นี้ฉันออกมันออกนี่เด้
อืม
ออกเบิด
นั่นแหละปัดกวาดออกมันก็สะอาดสะอ้านเพื่อนเฮาเฮ็ดแนวใด เฮ็ดเอานั่นแหละเพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาเฮาก็ต้องสู้ต่อไป
โดย
เหนื่อยก็ต้องอดทนถ้าเมื่อยเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้หั้นนะแม่จอนเฮาต้องเฮ็ดเฮาต้องอดทนเอาเหนื่อยจังไดเฮาก็
โดย โดย
เหนื่อยหายเหนื่อยเฮาก็เฮ็ดต่อ
โดย
เนาะพักผ่อนเฮาก็เฮ็ดต่อ บ่แม่นว่าเฮาได้แล้วเฮาสิบ่เฮ็ดหยังต่อเลยมันก็สิบ่ คืบคานไปไสมันก็อยู่คือเก่า
โดย
เฮาได้มาเฮาก็ต้องเฮ็ดต่อไปมันหักสิได้ไปหน้า
ฉะนั้นตอนนั้นน่ะกวาดบ่ได้แล้วก็ใส่เหล็ก
โดย
ข้างอ่ะ
เฮ็ดใดๆก็ต้องสู้ๆ
กวาดไก่ไปจะกวาดเช้าเดียวนี่มันขาวดินะ
อื
ห้องเด้
มโดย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 
หรือจุดปอดกวดใช้หันแล้วขาแตกไปหัดใช้ห้องนั่นก็กวดนาเดียวนึง
โดย อื
มันขับเดิบเลยมันนี่ก็คือมาตลาดแต่กวดนาเดียวนึงก็
ม นั่นแหละ
หมดเวลากินข้าวพักผ่อน
เฮ็ดไปไม่จอใดตัวใดมันสิสะอาดสะอ้างเฮาต้องเฮ็ดไปเฮาก็ต้องสู้ไป นั่นแหละเพิ่นเบิ่งคือ บ่จอยพอน้องปามาถ่ายคลิปนี่ก็เห็นเพื่อนแม่จอนสะอาดเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เห็นว่าโอ้แม่จอนลูกมันขยันกวาดอย่างซั่นอย่างซี่
โดย
เพิ่นก็ดีใจที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าเพิ่นก็ดีใจอะนะ
โดย โดย
ก็ถือว่า จิตใจเพิ่น บุสุดยอดนะที่ว่าได้เฮ็ดเฮือนให้แม่จอนคือว่าเพิ่นก็เห็นแม่จอนกวาดแม่จอนทำความสะอาดเพิ่นก็ดีใจว่าเออเพิ่นได้เฮ็ดให้แม่จอนแม่จอนก็ยังรักษาความสะอาดได้
โดย
อย่างคือกันบ่ให้มันเปื้อนเปื้อนนะคะเฮ็ดเอาตัวใดมันสะอาดสะอ้านเฮาก็เฮ็ดเอาเก็บกวาดไปเพิ่นก็ดีใจ ก็ถือว่าเพิ่นได้ให้
โดย มือชื่อ
นะแม่จอน
มือซื้อบ้านนี่ก็กวาดมือชื่อบ้านก็ชวนลิ้นชายไอ้ยังสั่งให้ชวนลิ้นชายเบิด
โดย
เอาก็กวาดแล้วเพิ่งให้สั่งรูปรูปออกเบิดในช่างไม้ช่าง เฮ็ดว่าให้ช่างช่างใน
อืม โดยโดย นั่นแหละเฮาก็ต้องกวดต้องรักษามันไว้
ค่อย
ตัวใดสิ่งที่ดี
ค่อยกวาดกวาดเบิด ในห้องช่างก็ในช่องห้องแล้วเขาไปกวาดในห้องแต่เตียเขาอยู่ในผู้เขาก็ไปกวาดก็ไปหัน
แม่น แม่นแม่น อ
ก็จะกวาดแต่กวาดบัดแต่ห้องเดียวแล้วห้องก็ใช่ผู้
ืม โดย
เขาเลยจ้าบาดขับเลย
โดยโดย แม่นแม่น
เพื่อเพื่อช่วยเพื่อค่อยชวนชวนลิ้นชายเพื่อแล้ว
โดย
ใช่นะตัวใดนะ
นั่นแหละสู้เอาได้แม่จอนจังใดเฮาก็สิเป็นกำลังใจให้
โดย
เฮาก็มาให้กำลังใจแม่จอนมาอัปเดตแม่จอนให้ เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ใหญ่ที่ว่าเฮ็ดเฮือนให้แม่จอนเบิ่งเฮาก็มาอัปเดตยันว่าบ่มีคนมาอัปเดตให้ก็เฮาก็อัปเดตให้หลายๆท่านหลายๆ
โดย
เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี แม่จอนนั่นแหละจังใดก็สู้ๆแม่จอนเป็นกำลังใจให้ เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะทางพ่อน้องปาล์มก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง
โดย ตอนนี้ก็นำมาเก็บนี่ก็
เอฟ ซี เนาะคลิปนี้ทางพ่อน้องปาล์มก็ได้มาอัปเดตแม่จอนแล้วก็ มา คุยมาโอ้ล้มกับแม่จอนเนาะเรื่องคือเรื่องซานเพิ่นก็ถือว่าเรื่องสร้างน้ำแน่แหละพี่น้องเนาะ ว่าช่างเพิ่นยังบ่ได้มาพุ่นแหละเพิ่นแล้วเวียกแล้วงานพุ่นแหละเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายสิขอ สวัสดีและสบายดี
สบายดีบ่บอย
แม่จอนโดย